สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
เอาไปทางบนไปตรงนี้เอาไป
พอกันที่เก่าพี่น้องสองสาวบ่ได้พอกันยามเช้าๆเด้อพี่น้องกินข้าว
สบายดีปะลุง
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
ไปไปลุง
กินข้าวเช้า
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวตอนเช้าได้นี่
สบายดีพี่น้องโอ้ยกินข้าว
กินข้าวพร้อม
นั่งลงดีๆแม่หัวเข่า
พร้อม
ชลูง
กินข้าวเช้าพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง
ขัวแม่จีนาย
ใช่บ่ฮะ
นี่นี่ขัวแม่จีนาย
ยัง พวกแมงจีนาย ถ้าเจอก็พอไปเงี้ยเมื่อคืนนี่
อยู่ได้ร้อย
เนี่ยขึ้นหัว
ได้บักหลายหักถ้าเจอน่ะอยากมา
พอแล้วก็ พอแล้วก็มันบ่ได้อึดเนาะไม่กินได้เขาเจออยาก
อืม
ทำก็ไป
มา
ถ้วยเนี่ยคือถ้วยเป่า
ถ้ามันมีโคมหลายๆน่ะไม่มี
ถ้วยใส่แกงเห็ด
อืม
เอาแกงเห็ดลงมา
ถ้ามันอันมีโคมหลายๆนั่นไป
มื้อนี้กระปนเห็ด
หลายๆคนคือหยัง
มื้อนี้กระปนจิโล
ปนเฮ็ดปนจิหล่ออ้าพี่น้อง หากยังมีเฮ็ดอยู่เลยพี่น้องมีเนี่ย
ว่าจะไปอยู่เมื่อคืนไปเนี่ยเขาบ่มีโคมโคมบ่คู่กัน
โอ้บ่ขู่กันพี่น้องเอ้ย
คันโคมคู่กันเนี่ยจะให้ลูกสาวลูกชายไป
อืมน้องมีได้ยังมาบัด
แกงเห็ด
แกงเฮ็ด
เอามาไม่ถูก
โอ้ยบ่หมายแล้ว
ตั้งนะ
แกงเห็ดสมปีกับเห็ดนั่น
มันบ่มีเงินซื้อ
แกงเฮ็
เพาะแน่
ติ
ดว่าซั่น
ยับมายับมายับมากัน
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเด้อมื้อนี้หากพอมีอยู่หน้าบ่
จับบ่เห็น
พอลงสงสัยพอลงนาแกงเฮ็ด มี
ไทยนายน้อง
มีเฮ็ด รวมพี่น้องเฮ็ดสมปี
มีไทนา
ยังมีเฮ็ดคือเก่า
บก
มามาเด้อพี่น้องผู้ขอเจอได้มาแข่งมา
อย่าไป
อ่ะยับเข้ามายับเข้ามา
อืม
ยับเข้ามา
อืม
อืม ไว้ได้ไหมติ้งนะข้างหลังนะ
มาเด้อผู้น้อยกินข้าวเด้อ
ถูกพายุแน่นอนพี่น้อง แมงวันตื่นแมงวันต้อมแล้วผุนอยากตื่นค่ะก็เลยเอาได้มุกมา กินข้าวพี่น้องพร้อมหน้าพร้อมตาอาหารเฮาหัวแมงจีซอนแกงเฮ็ดป่นเฮ็ดป่นจิหล่อ
ตัวยับไปอีกที่ตรงนั้น
มาแข่ง
เมื่อกี้
สวัสดีพี่น้อง
อืม สีมือน้องมีในกระโตกมีแต่น้องมีผลเห็ด เห็ดอยู่เห็ดกินพี่น้องเอ้ยเป็นเบิด บ่เป็นแต่ ลาบปลา ยังยังบ่เคยเห็ด มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ พร้อมหน้าพร้อมตากินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกันเด้อ แซ่บได้ไหมจีนายกะ
ครั้งแรกมันเลยกินกินกินนาย
กินครั้งแรกใน ปีนี้
บ่ค่อยได้ไปเงี้ยงเนาะ เงี้ยงคือองค์หลององแดง เป็นจังซี่อันเผาใช่ไหม
ข้าวก็กิน แต่หนึ่งมันบ่เห็นมัน
มันเผา
มันแดด กินเขา
พอมีจักไปใจพี่น้องเอ้ยมันมากินน้ำหลัง
ไทยนายนะ
ไถนะ
ไทยนายนะ น่ารัก
ไถนาไผ
ปีนี้ที่ดำนาจะขาย
ไปไปดำนา ไปดำน้ำ
เอิญน้องกินข้าวนี่ไหม
จังน้อยไทยก็ได้น้ำหลาย
เอิญพออยู่กินข้าวนั่นไหม แอะ
พายุ
เอามาได้กิน
แอะ
กินข้าวอยู่พายุ
ข้าวน้ำ
แอะแอะแอะเดี๋ยวขายเอิญกับเอิญจิวะ มือตา มือตา
กินข้าวนำบ่
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าพี่น้อง มีแต่อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อ ซื้อบ่ไหว
ยามนี้น้ำมันแพง
เอาเงินไปซื้อน้ำมันกับปุ๋ยมา
ประหยัด ประหยัดซื้อน้ำมันซื้อปุ๋ย
ไฟกับไฟแอะแอะอยู่
เคยกินข้าวน้ำเนอะ
หืม หยัง
แอะ แอะ
เจ้าว่ากินแล้วมันมีคือว่ามันเป็นยาบอกหนัง เจ้าว่า
มันจะมึนคือกันเนี่ย ไม่ได้ลวกบ่ไข่ มันปรุงหมอกันลวกเลย ถ้าเดียว ลวกก่อน
นอน นี่
ปรุงแล้วกินไป
เขากำลังว่าบ่นอนดอกไปฮ่าขึ้นมาแห้ง
มันไข่บอกนะ
บอกค่ะ
ไปผ่านหลักมึง
จะหาย
เอาหน่อยมาสิบตก
จะหายแล้วจะหายแล้ว เบิ่ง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 จะหายเลยจะหายเลยเบิ่งจะเอาลูกมาจะเอาลูก
เกิดเมื่อยก็เมื่อยเล่นของ
งานอ๋อมันจะลงก็ให้หน้าไปเนี่ย
ค่ะ
จะลง
นี่น่ะ
เรื่องไม่รู้ว่าจะลงเลย
ลงที่
ยังไม่ด้วยหมด
มันไปมันมา
กบไปกบมาลงที่ ยังกิน
ยังบ่จื้อหน้า
ยังไม่กินนั่นลงที่ แรงไปอีก
มาจากแรงอะไร
เจ็บหลายคน
เขาก็
กระบองเลยไปเนี่ยบอกขู่กันกระบองเลยไปเนี่ย
ไม่ให้หน้าเขาเถา
เอาลูก
มาเลิศอย่างไรมา
ย่อยปก
เอาลูก
ที่ผมหมักหรือเปล่า อีกขึ้น
เอากระบองไปเนี่ยเนาะคมบอกขู่กันเนาะ
ให้ไหมน้องลัง
คมบอกขู่กันเนี่ยเอากระบองไปเนี่ย น้ำจะไปเนี่ยลูก
พายุก็ตื่นมาเหรอ
เออจะไปเนี่ยอยู่บ่
เคยกินข้าวน้ำ
เออ บ่
ยังกับบ่ได้ตื่นบ่เชื่อ
จะไปเนี่ยน้ำบ่
อืม
หืม บ่
หัวเลย
จะไปเนี่ยน้ำบ่ หืม
ไปที่ได้ไง อืม
อืมจะหาหลายจังจงจำเกี่ยวก็ อืม
อืม
อยู่บ่นั่น
น้ำลาย
ยัง ยังไม่ได้ไข่แต่มันมันเนาะ
ในลุงจำเจียวก้อนเห็นอะไร
บ่ไข่กับนี่ค่ะ เบิด
ใครภาษา
อืมก็ว่าอยากนอนบุญนอน
ตะกี้เลือกไม่ถึงก็มีไข่
มีพูดว่า
บีบออกมาบีบออกมา เลือดออกมาก็เลยออกเลย
ไข่ของเราต้อง
ยังพอ มันกับไข่เรื่องหักไข่คือ <laughs> บีบไข่ออกหมด
ไข่บ่เป็น
ก็ที่หล่อเลย
รวมมือไข่ มือไข่ มีแต่น้ำมันมัน
ที่หล่อก็มีคือกันหืม
มีแต่น้ำมันมัน
เนี่ยมันไข่มันก็ไม่ไข่
ย่างมาไข่
ยังมันไข่มันก็ไข่แล้ว
อืมอืมด้านของเบิด
ถ้าบ่กินเห็ดจักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย บ้านเฮานั่นนี่แหละพี่น้อง
เขาก่อนเขา
ห่างไกลความเจริญ ใช่ไหมทักก็พอ อืมขนาดใส่
อืม อืม
เอาคอมันหน่อย
ลูกมายัง บอก ลูกมายัง หืม
ว่าที่เอาใส่หม้อเอาลูกมาบอก
ตั้งตั้งก็บ่
เนี่ยยันเอาเลย เบิ้งยันเอาเลย เขาก็เห็นหำนั่น อืม เขาก็เห็นหำนั่น
หมอเลย
บอก ฉันเห็นหางเธอก็เห็นหำนั่น
อืม
ตักตัก
นั่งบอกมันจะนานบ่
ตักอีกแล้วพี่น้อง
เบิดได้แท้
ตักหมอ
ได้บักลายบ่ ได้บักลายสิเบิดไว้เถิด
มุบหมับมุบหมับ กินข้าวยำมาแซ่บ เอาเนี้ยห่อนๆพี่น้องเอ้ย
อืม นี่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  อือเป็นหยัง อืมเป็นหยัง โห
พายุนี่ยังไม่กินข้าวนำ
แม่ยังไงนี่ฮะ
อยากมากินข้าวนำจะว่าเลย
แม่พักลิ้น นั่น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 บ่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 
มันหยังเนาะ ห้องเอาอะไรนะ
ให้นั่นกับไปทางนั้น
ไอ้ห้องอ้าวโหล
ให้มัน ลุก
ลาเลยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้องไปเอาน้องพายุก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายด
สบาย
ีนะ
คลิปหน้าพอกันใหม่สบาย
ดีฝากกดไลค์
สบายดี
ดีอยู่ในแมวทุกคนทุกคน
สบายด
สบายีดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
ช่วยแชร์ช่วยดันช่องสาวบัวไลนี่เด้อ